สวัสดีครับผมคฑาชินบัญชรรายงานตัวแล้วนะครับสำหรับครอบครัวเอ็มไทยและชาวราศีมิถุนทุกท่านครับชาวราศีมิถุนในเดือนนี้ได้อิทธิพลของไพ่ราชินีเหรียญพระแม่ลักษมีและพิเภกเลือกข้างหรือว่าไพ่ Temperance นะครับนั่นมีความหมายถึงสองเรื่องเรื่องแรกคือเรื่องการเงินโดดเด่นเป็นพิเศษ ทั้งการเงินการลงทุนธุรกิจช่วงนี้เด่น กับอีกเรื่องหนึ่งคือเกี่ยวกับเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานและที่อยู่อาศัยช่วงนี้โดดเด่นนะครับสำหรับในเดือนนี้พระอาทิตย์ย้ายจากราศีเข้าสู่ราศีเมษแล้วชาวราศีมิถุนจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง หนึ่งถึงสิบ เมษายนเงินเข้าเต็ม คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะฮะคิดถึงแฟนก็มีความรักเข้ามาแต่ต้องคบหาดูใจกันไปก่อนเพราะช่วง หนึ่งถึงสิบ นี่ใครที่ยังโสดมีเข้ามาแต่เป็นรักลวงตาต้องคบหาดูใจอย่าทุ่มเทนะฮะเดี๋ยวจะเสียใจได้อีกเรื่องต้องตรวจสอบก่อนเอ๊ะมีเจ้าของแล้วหรือยังหลอกเราหรือเปล่านะฮะเอ่อเดี๋ยวจะกลายเป็นรักสามเศร้า แต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าเลยเด่นเกี่ยวกับเรื่องการเงินโชคลาภมีผู้ใหญ่ส่งเสริมและยังมีช่องทางในเรื่องของการทำธุรกิจใหม่ๆช่วงนี้การลงทุนเกี่ยวกับหุ้นการลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจและเกี่ยวกับทองคำเด่นเป็นพิเศษนะครับระมัดระวังเล็กๆเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุในวันที่ห้าถึงวันที่เจ็ดรวมไปถึงเรื่องของหายดูแลกันด้วยวันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบเมษายนช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาสำคัญนะฮะพระอาทิตย์ย้ายจากราศีเข้าสู่ราศีเมษ ในวันพฤหัสบดีที่สิบสามเมษายนนะครับเป็นช่วงเวลากลางคืน สองทุ่มสามสิบหกนาทีสามสิบห้าวินาทีนะครับซึ่งเป็นช่วงเวลาอันสำคัญจึงทำให้นางสงกรานต์ปีนี้ชื่อการกินีเทวีทรงพาหุรัตน์นะฮะทัดดอกมณฑา ได้นอนนะฮะคือเรียกว่านอนไสยญาตินอนแต่ลืมตาเพราะยังไม่เลยเที่ยงคืนนอนแต่ลืมตามาบนหลังกุญชรหรือว่าหลังช้างนะฮะมือหนึ่งถือปืนมือหนึ่งถือขอ สับช้างนะฮะก็ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่โดดเด่นสำหรับชาวราศีมิถุนในเรื่องของการเงิน และเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการดำเนินชีวิตจะสบายขึ้นนะถือว่าเป็นช่วงเวลาดีนะครับช่วงวันที่สิบสามจนถึงสิบแปด ชาวราศีมิถุนมีเกณฑ์ได้เงินหรือว่า ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงินหรือว่าทรัพย์สิน ทั้งจากเรื่องงานจากความสามารถของตัวเองและจากคนรักด้วยน่าอิจฉาแต่ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับสุขภาพโดยเฉพาะสายตาและเกี่ยวข้องกับเรื่องของประสาทตาและเกี่ยวข้องกับเรื่องของกล้ามเนื้อกระดูกด้านหลังและขาเข่าอันนี้ดูแลตัวเองนิดหนึ่งนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน ต้องระวังเรื่องของหายกับเรื่องของอุบัติเหตุหรือความล่าช้าในการเดินทางนี่อันนี้มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะ <laughs> น้องอาจารย์นี่เกือบติดอยู่ บน Airport Link นะฮะโชคดีลงก่อนแต่ก็ ถือได้ว่าต้องระวังนะฮะอาจจะทำให้เป็นปัญหาได้เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองนิดหนึ่งถ้ามีโอกาสสวด สัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติมะอะอุ เดินทางไปไหนปลอดภัย ต้องมีสติแล้วก็ต้องสวดตลอดนะฮะ อย่าชะล่าใจนะฮะยิ่งรู้ตัวยิ่งต้องสวดนะฮะอย่าไปคิดว่าเอ้ยไม่เป็นไรนะฮะไม่เออใกล้ๆแค่นี้เองก็ต้องสวดบทนี้สัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติมะอะอุนะฮะสวดบทนี้หรือว่าจะสวดคาถาขององค์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นบารมีนะครับมาปกปักรักษาคุ้มครองเรานะครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมษายนชาวราศีมิถุนยังมีลาภลอยฟลุกๆเกิดขึ้นและยังมีข่าวดีจากเพศตรงข้าม ใครที่ยังโสดก็จะเจอความรักกับคนที่อายุพอๆกันหรือน้อยกว่าเป็นลูกคนที่หนึ่งหรือสุดท้องนับในเพศเดียวกันในพ่อแม่เดียวกันนะฮะถือเป็นช่วงเวลาที่เด่นสำหรับชาวราศีมิถุนเลยทีเดียวนะครับถ้ามีโอกาสในเดือนนี้สวดพระคาถาบารมีสามสิบทัศและพระคาถาอาตานาติยสูตรนะครับเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตกับเราและอย่าลืมแผ่เมตตาให้กับเทวดาประจำตัวเราพระแม่ธรณีบุรพมหากษัตริย์พ่อแม่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายด้วยนะครับก็จะทำให้เราทำอะไรแล้วราบรื่นรุ่งเรืองรวยและก็ร่มเย็นเป็นสุขด้วยนะครับจะได้ไม่ร้อนไปตามอากาศและสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือการสวมใส่เสื้อผ้าสีเหลืองทุกเฉดสีสีขาวสีครีมและสีฟ้าน้ำเงินนำโชคที่ดีมาให้เลขที่ดีคือเลขหนึ่งเลขหกเลขแปดเป็นเลขสิริมงคล อย่าลืม ทำความดีกับคนที่เรารักและคนรอบข้างทุกๆวันเพราะเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่วันไหนเราจะต้องจากกัน ขออำนวยอวยพรให้ชาวราศีมิถุนทุกท่าน มีคนที่รักได้ทำความดีด้วยทุกวันทุกเวลาทุกลมหายใจสุขสันต์วันปีใหม่ไทยสุขสันต์วันสงกรานต์เดือนหน้าเราพบกันเดือนนี้สวัสดีครับ